สวัสดีท่านผู้ชม
เครื่องซีนเครื่องซีนเครื่องซีนแบบ
นี่คือการซีนกุ้งแห้งแบบคลาสสิก นี่คือป้าตุก หญิงที่ด่าผู้ชายลูกหลานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือท่านนั่นเอง มาถึงบัดนี้แล้วด่าถึงหัวจุกถึงโคตรไปเลยนะจ๊ะพี่น้องชาวไทย อย่าได้โกหกเกนะจ๊ะ โกหกแล้วโดนด่าถึงโคตรเลยนะจ๊ะ นี่ วิธีการซีนแบบโบราณนะจ๊ะ สองสี่แปดศูนย์นะจ๊ะ นี่คือการซีน นี่ นี่ดู คนสมัยแต่ก่อนนะครับผม นั่นนะครับผมปึ๊บเสร็จแล้วครับ ขายถุงละ ยี่สิบบาท ให้กับลูกค้าทั่วไป นี่ครับ เราจะได้ดูวัฒนธรรม แบบดั้งเดิมแบบโบราณนะครับ ในยุคสองสี่แปดศูนย์นะครับผม หายากนะครับผม หายูหาดูยากนะครับ หาชมยากนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณสักสามนาทีนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคน ก็ให้ดูกันไปเรื่อยนะครับ มันจะร้อนๆหน่อยนะครับ มือจะพองนิดนึง มือจะพองหน่อยนะครับ อ่า ดับแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็จะนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ท่านกำลังนับ ป้าตุกกำลังนับกล่องนะครับ เพื่อที่จะไปขายต่อนะครับ นะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการบรรจุแพ็คกิ้งนะครับ บรรจุ packing ใหม่นะครับ เห็นอยู่นะครับผม อันนี้ตาชั่งทิพย์นะครับ ตาชั่งตวงทิพย์นะครับผม ไม่ต้องใช้เครื่องตาชั่งใดๆทั้งสิ้น ตวงทิพย์กันเลยนะครับผม กะประมาณเอาเองนะครับ นี่ เห็นไหมครับ กะเอาเองนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ เสร็จแล้วตั้งนะครับ ยี่สิบบาท โอเคครับผม จบการนำรายงานเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพี่น้องชาว YouTube ทุกคน คงจะได้รู้วิธีจากวิธีการแพ็กกิ้งแบบสมัยโบราณนะครับผม ก็นำมาฝากไว้เท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ